อืม <chuckles> ก็คุยกันนะ <chuckles> ใช่ไหมคุยกันไป อืม เราก็ คือมองนะคนน่ะ มองเขาให้ทะลุถึงใจอะอืมมองทะลุไปเลยถึงจิตใจเลยอะ แล้วเราจะอยู่กับคนได้ง่ายๆมองถึงจิตใจเขาด้วย บางทีนะคุยกับคนแล้วนี่คุยแป๊บเดียวเราก็รู้ว่าคิดยังไงเนาะ เราก็จะไม่คุยหรอกว่าอะไรๆอย่างเงี้ย ยิ่งเจอแบบ เราต้องเราถ่อมตัวมากที่สุดมันดีที่สุดสำหรับเราเลย คนถ่อมตัวดีที่สุด ใครๆก็รักเนาะ เพราะเราไม่รู้นี่คนที่เราคุยด้วยเขามีหรือไม่มีบางทีเขาไม่มีเราไปคุยแบบเรามีเยอะอย่างเงี้ยเขาก็ บางทีนะมันอาจจะ หมั่นไส้นะหมั่นไส้อิจฉาหรือว่า บางคนก็สะท้อนใจน้อยใจอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจเนาะ ทำตัวให้เหมือนๆกันน่ะ กลางๆดีที่สุด จริงไหมคะ FC <chuckles> ของยาย <chuckles> จริงไหมที่ยายพูดมาน่ะ เรามองคนมองให้ทะลุถึงจิตใจเขาเลยอะ เป็นคนที่มองคนแบบ คือคุยมาแล้วเรารู้เลยเรารู้ใจอะ เราได้ศึกษาด้วยไงศึกษาจิตใจคนด้วย อย่าพูดมาคำหนึ่งนั้นก็รู้แล้วล่ะ บางทีคนมาคุยเราก็รู้แล้วคุยอะไรคิดอะไรอะไรเงี้ย พอจะรู้นะ <chuckles> เขาเรียกว่าอะไรค้างคาวแก่ <chuckles> ค้างคาวแก่ไซนั่งใต้โอ๊ก มองดูโลกเห็นมากไม่อยากพูด ถึงรู้มากพูดน้อยค่อยถ่อมตน จงเป็นคนเยี่ยงเจ้าค้างคาวเอ๋ย <chuckles> ใช่ไหม เออ คือ ไม่ต้อง คุยโม้คุยข่มคนมันเคยเจอนะคนน่ะพอมาคุยปั๊บเนี่ยคุยแต่เรื่องของคนเรื่องตัวเองเรื่องตัวเองมีมั่งมั่งมีอะไรเงี้ย เราก็ ถามว่าคนเขาอยากจะคุยเขาอยากจะรู้ไหมว่าคนอื่นรวยอะ คนเขาอยากรู้ไหมอะ ถามว่าวันหนึ่งอะลอตเตอรี่รางวัลที่1ออกเนี่ยแล้วมีคนมาบอกว่าคนนี้ได้10 ล้านน่ะ6 ล้านน่ะ12 ล้านน่ะถามว่าคนที่ฟังน่ะดีใจด้วยไหม เขาสะท้อนใจนะเฮ้ยเมื่อไหร่เราจะได้บ้าง ไม่เลยนะเขาไม่ดีใจนะวันนี้เรามีเราไม่ต้องคุยนะเราคุยไปเนี่ยเขาคนที่ไม่มีนะเขาเสียใจนะบอกให้ จะบอกให้จริงๆไม่ควรนะไม่ควรบอก ไม่ใช่ไม่ควรบอกเพราะกลัวคนจะมาเอานะ คนที่เขาไม่มีเนี่ยเขาอยากจะมีนะเขาจะเสียใจ ถ้าเรามีอะไรเยอะเนี่ยเราก็ไม่ต้องอวดคนเขาหรอก ไม่จำเป็น แต่ถ้าเราจะช่วยคนน่ะช่วยไปเลยช่วยไปเลยจะให้คนให้ไปเลยแต่ถ้าจะอวดคนอย่าอวดดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหม มันไม่มีประโยชน์กับใครหรอกมันทำบั่นทอนจิตใจคนอื่นเขาเปล่าๆ จริงนะ <chuckles> จริงนะบางทีนะถามว่าตัวเองอิจฉาคนไหมก็ไม่นะแต่ว่ามาบอกว่าคนนี้ได้รางวัลที่1 <chuckles> 16 ล้านนะ6 6 12 ล้านเนี่ยรู้สึก <chuckles> บอกทำไมวะเนี่ยเราก็ไม่ได้ถูกด้วยอะแล้วอย่างเราถามว่าเราดีใจด้วยไหมไม่นะเอาบอกตามความจริงนะว่าไม่ได้ดีใจด้วยนะ ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาบอกหรอก คุณมีคุณก็มีแต่ถ้าคุณจะช่วยคนคุณช่วยเลยใช่ไหมเออถูกมาเนี่ยจะช่วยคนเท่าไรช่วยไปเลย ใช่ไหมของมันได้มาฟรีๆอย่างเงี้ยนะแต่ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยฉันได้ของฉันถูกของฉันเนี่ยก็ถึงเวลาคนถูกจริงๆมันก็เนาะ จะมาบอกทำไม จริง ไม่ยินดีด้วยนะเนี่ยคนที่คุยแบบเนี้ย คุยแล้วต้องแจกนะ <chuckles> อันนี้เราเล่าสู่กันฟังนะเราแบบคุยในช่องนะมันไม่ได้ก้าวก่ายถึงคนอื่นนะแต่ว่าไม่ชอบฟังเรื่องแบบนี้ แต่ว่าตัวเองถูกนะ ก็ คิดว่าตัวเองมันก็ไม่ใช่คนใจดำนะก็ไม่แต่ว่าก็ไม่ถูก <chuckles> เราต้องทำบุญก่อนแหละเนาะ คือขั้นแรกก็คือปล่อยปลาก่อนเลยเห็นกบเห็นอะไรเนี่ยมองไว้ <chuckles> เล็งๆไว้อะปล่อยให้หมดเลยจะปล่อยเลยอะ <chuckles> น่ะอย่างคิดอย่างนี้นะ เมื่อก่อนก็ปล่อยบ่อยอะ <chuckles> เล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟัง แต่ว่าเวลาเนี่ยเวลามีได้อะไรมีเยอะได้เยอะไม่ต้องคุยเลยไม่ต้องไม่คุย คนที่เขาไม่มีเขาจะสะท้อนใจ <chuckles> คุยกัน <chuckles> คุยกันจะครบแล้วนะคะ